เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมมิโรโกะกับเกม Free Fire นะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมก็ครบกำหนดวันที่เราจะแลกของได้นะวันนี้เราจะมาแลกชุดฟรีแต่ผมแลกมาแล้วแหละนะก็เป็นชุดที่สวยสวยมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาแลกกันนะครับก็เวลาที่ผ่านมาเนี่ยใน สี่ห้า วันนี้เขาให้เก็บพวกอ่ากะโหลกแล้วเอามาแลกเอามาเดินกระดานแลกมงกุฎเนี่ยนะครับก็ผมก็ได้มาเยอะมากแหละแล้วก็ชุดก็แลกเรียบร้อยหน้านี้คือเก็บหมดแล้วนะฮะแล้วก็หน้านี้ก็เก็บมาสามอย่างครับแล้วก็เหลืออันนี้ก็คิดว่าน่าจะเอา airboard อีกหนึ่งอันนะครับผมนอกนั้นก็น่าจะไม่อยากได้อะไรแล้วนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับผมที่แจกมาเป็นกิจกรรม login ของวันนี้นะครับแล้วก็ได้อ่า skin UMP มานะครับเป็น skin ที่สามารถอัปเกรดได้แต่วันนี้นะครับมีอะไรยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนะครับผมคือมันมี skin มังกรเข้ามานะครับซึ่งผมก็ไม่สามารถเอามันมาได้หรอกเพราะว่าไม่มีตังค์นะแล้วก็ไอ้ของแจกฟรีนี่ในตอนนี้มันมีเยอะมากนะสำหรับกิจกรรม Booyah นะครับผมนะฮะแล้วก็มีของจากตรงนี้อีกนะครับผมเออนะฮะตอนแรกผมคิดอยู่ว่ามันรับตรงไหนว่าไอ้ skin UMP เนี่ย ไปไปมานี่ครับผมตรงรูปโลกทางด้านบนซ้ายนะครับนี่กดเข้ามาแล้วก็จะกดรับได้เลยนะครับมันสามารถอัปเกรดได้นะครับผมสำหรับ skin UMP ครับเดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่ามีอะไรเพิ่มบ้าง stat ของ UMP ถ้าอัพแล้วแบบเต็มแบบเต็มขั้นนะครับผมนี่ครับผมเป็น skin เต็มขั้นก็คือบวก damage หนึ่งครับแล้วก็ความเร็วการ reload บวกหนึ่งนะครับแล้วก็แม่นยำนี่ลบ ลบหนึ่งก็ถามว่าดีไหมผมไม่รู้หรอกนะเพราะว่าผมเป็นมือใหม่ของเกมนี้นะครับแต่ว่าถามว่าสวยไหมสวย สวยมากแต่ว่าผมมีอันนี้อยู่แล้วอะไอ้ skin อันเนี้ย UMP สี่ห้าอันเนี้ยอันเนี้ยมีอยู่แล้วก็คือการอัตราการยิงในบวกหนึ่งนะครับแล้วก็เจาะเกราะบวกสองนะครับแต่จริงใช้อันนี้อยู่อัตราการยิงบวกสองนะครับแต่ว่าจะหมดแล้วแหละนะนะครับก็คิดว่าผมน่าจะใช้อันนี้ผมคงไม่อัพหรอกนะแต่ถ้ามีของฟรีก็อัพนะเพราะมันสวยดีนะครับโอเคแล้วก็กิจกรรมที่เป็นอะไรที่แบบ อลังการมากๆคือของนี่แหละมังกรนี่แหละนะทุกคน คือแม่งโคตรสวยแต่ว่าผมไม่สามารถเอามันมาได้หรอกนะแล้วก็ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นชุดฟรีชุดนี้กันดีกว่านะโคตรสวยเลยทุกคนต้องบอกว่าชุดผู้ชาย <laughs> ชุดผู้ชายเสียตังค์เอ้ยแต่ชุดผู้ชายจริงๆก็เสียตังค์ไม่ เยอะนะเนี่ยชุดผู้ชายเนี่ยผมมองว่าเป็นชุดหนึ่งที่สวยแหละแต่ผมเสียไปประมาณสองร้อยกว่าเพชรเท่านั้นเองนะครับบางคนก็เสียน้อยกว่านี้นะเออมันก็มันก็ดีอ่ะเออมันก็เออคือกิจกรรมมัน
É hora.
คุ้มไอ้กิจกรรมสอน
Chegou a hora,
พิฆาตอะไรเนี่ยเออคุ้มมากนะครับแต่วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครผู้หญิงกันเนาะแล้ววันนี้มันมีโหมดใหม่มาด้วยนะผมเพิ่งเห็นไม่รู้มีมานานยังแต่มันเขียนว่าโหมดใหม่เนี่ย
solta o som.
สี่ สี่ Strike Out นะครับผมมันอ่านนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันต้องลงเป็นทีมนะก็คือมันจะมีประมาณห้าทีมนะเดี๋ยวนะมันมีอธิบายอยู่มันจะเป็นโหมด สี่ สี่ Strike Out นะผมจะมีประมาณหกทีมไม่ใช่ห้าทีมหกทีมนะครับแล้วก็จะแข่งกันสามรอบแล้วหาคนแพ้ก็คืออ่าทีมที่เหลือรอดทีมสุดท้ายคือผู้ชนะนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเหลือสามทีมนะจะมีอ่าการต่อสู้แบบสองสองนะอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจแต่มาเราไปลองดีกว่าเพราะว่าผมก็ยังไม่ไม่เคยเล่นเหมือนกันโอเคทุกคนเข้ามาสู่หน้าตัวเกมไปแล้วคือยังไงวะ เราต้องทำยังไงบ้างเขาบอกให้รอ เจ็ดวิ คือรอรอเวลาเตรียมทีม นับถอยหลังครับผม นับถอยหลังครับ เราอยู่ทีม C อยู่ทีม C ใช่ไหมถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยน่าจะใช่แหละอยู่ทีม C มีทั้งหมดหกทีมครับอยู่ทีม C สีเขียวนะครับผม แล้วปืนเอาจากไหนอะ รอบที่หนึ่ง เอาอ๋อคล้ายๆ สี่สี่ เหมือนปกติเลย นะครับงั้นต้อง แต่จริงๆอ่ะรู้สึกว่า เอ็ม ห้าร้อย จะดีกว่าถ้าซัดหัวโดนนะแต่ว่าผมยิงไม่เป็นงัดหัวไม่เก่งนะครับ เอาละมาดูกัน
First blood. Double kill.
ก็เหลือสองตัวละ เรียบร้อยชนะหนึ่งครับผม ทีม C ชนะทีม D อ๋อตอนนี้เป็นทีม C เจอกับทีม D นะฮะเพิ่งรู้เพิ่งรู้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อ่านหน้าจอเลย <laughs> นะครับเอ้ยแล้วทำไมมันเยอะกว่าเดิมอ่ะอันนี้คืออะไร เอ้ยอยู่อันดับสองว่าอยู่อันดับสอง สวย คือเราอยู่อันดับสอง สามทีมหลัก สามทีมบนที่ชนะ อันนี้ทีม C ปะทะทีม A มา เราจะ <coughs> อย่างเงี้ยผมเล่นแต่ เอ็ม พี ห้า ว่ะ เอ็ม พี ห้า แล้วกัน แบบนี้แล้วกัน โอเค นี่มัน ใช่หรือไม่นั่นไงซีนมังกรเออโคตรสวยเลย เขาอยากได้ไหมก็อยากได้แหละแต่เป็นปืนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแดกเงินมากไม่เอาดีกว่า ไม่เติมดีกว่าคือสุ่มธรรมดานี่ไม่แดกเงินหรอกแต่ไอไอไอการอัปเกรดนี่แหละการอัปเกรดนี่มันแบบ กินเงินสุดๆอะทุกคน เวลาชุดนี้สวยเนี่ย ก่อนนะใจเย็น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 โอ้เขาอยู่ระยะไกลมากรอก่อนรอก่อนช่วยช่วยเติม เฮ้ยทางนี้มี เฮ้ยใจเย็น ซ้ำเลยแล้วกัน เอาปืนด้วยอุ้ยอุ้ยโอ้มังข้างเพื่อนมังข้างเออยิงมันชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยเพื่อนถอยมา เออ เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันสวย ยิงเพื่อนก่อน เออไม่เห็นว่าอยู่ตรงนี้ด้วย ขอบคุณครับ เรียบร้อย ทีม C ชนะทีม A ครับผม ก็สนุกดีนะ <laughs> สนุกดีนะเหมือนแข่งทัวร์นาเมนต์มันแบบอารมณ์แบบทัวร์นาเมนต์เลยแบบ แบบคัดเลือกทีมที่ที่ที่ดีที่สุดไปไปเจอกันอะ เออเต้นโชว์หน่อยมีมีผมมีท่าแค่นี้แหละนะได้มาฟรีฟรี ก็สุ่มมานี่แหละ <laughs> แต่ปืนนี้ผมไม่เคยใช้เลยยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ระหว่างนี้ก็มาขิงท่าเต้นกันได้นะมันคุยกันได้ปะวะตรงเนี้ย ถ้าคุยกันได้น่าจะวุ่นวายแล้วดูแม่งโคตรเยอะเลยตอนนี้อยู่อันดับสองขึ้นเอ้ยขึ้นอันดับหนึ่งครับผมเอ้ยเดี๋ยวเจอทีมอะไรวะ เจอทีม A รอบสามเหมือนเดิม แต่ทีม A นี่เขาเก่งอยู่นะทุกคน เก่งอยู่แหละ อ่าหมวกเราแตกแล้ว หมวกเกาะ ไอวอลเราไม่เปลี่ยนปืนแล้วกันหมวกเกาะไอวอลเอาระเบิดมาล่อระเบิดมาล่อย <laughs> เอาระเบิดมาล่อยเอ้ยแต่ด่านนี้ผมไม่ถนัดเลยทุกคน ผมแพ้ตลอดเวลาเล่นด่านเนี้ยใน สี่สี่ นะ อ้อม เขาอ้อมบ้านเราเราอ้อมบ้านเขา เออแฟร์แฟร์ดี โอ้ยเสียดาย แต่เขาเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เดี๋ยวเราจะสานต่อให้เพื่อน ไม่ต้องห่วง สวยครับเอาว่ะ Desert Eagle เหลืออีกรอบนึงเหลืออีกรอบนึงโอ้อย่างเอาทีมเราโคตรโหดอะครับหือ แพ้ไปแล้วหนึ่งทีมมาตกรอบหนึ่งทีมแล้วตกรอบหนึ่งทีมแล้ว เรียบร้อย ทีม C vs ทีม D มาดีครับ เราอยากเปลี่ยนปืนจังเลยอ่ะ ไอวอลมาสามลูกแล้วกัน อะไรอ่ะมีอะไรด้วยอ่ะของอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคไม่เปลี่ยนปืนแล้วกันเปลืองตังค์นะครับตอนนี้เรายังไม่แพ้เลยนะครับสำหรับทีม C ของเราเอ้ยทีม C วะกูทีมเลยเนี่ยทีม C อันดับหนึ่งด้วยเออยังไม่แพ้เลย เอ บี ห้า แหละผมถนัด เอ บี ห้า มากกว่าปืนอื่น ก็อยากจะซื้อไอ้นี่อยู่หรอกปืนอะไรวะไอ้ จำชื่อปืนไม่ได้แล้ว เอ้ยจะระเบิดเคอซะหน่อยเรียบร้อยชนะ คือตอนนี้ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่แพ้เลยครับ ทีมเราโหดจัดๆเลยต้องบอกงี้ ไม่ได้คิวเลย <laughs> ไม่ได้คิวเพิ่มเลย <laughs> โอ้โหคนสาวไทยตายเนี่ยเขาชื่อ โอ้โห ไม่อยากจะอ่านเลย คือเขาโหดมากคิวไปเจ็ดตัว เราเจอกับทีม B ครับผม มา นี่มีดเรายังเต็มอยู่ เฮ้ย เราได้เวลาเปลี่ยนปืนแล้ว ปืนนี้เรายิงไม่เป็นเลยจริงๆ เอานี้ดีกว่า อยากมี อยากมี เอ เค เท่ๆบ้างจังเลย <laughs> ทั้งสองผมจะยืนไกลๆเขาเว้ยเพื่อนเหมือนเดิม เพราะว่าเพื่อนน่าจะเป็นสายระยะใกล้ ผมนี่อยู่ไกลๆอยู่ เฮ้ย เพื่อนน็อก
First blood.
โอ้ย ทำไมเขาเหลือตัวเดียววะ ฮัลโหล มันเหลือตัวเดียววะ งง เขาเหลือตัวเดียวเฉยเลย ทีมออกกันหมดแน่เลยดูจากสภาพแล้วน่ะ งี้เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างบนแล้วแหละ ไหนวะ ไปดิ เออ ยืนแอบเหรอ ยืนแอบเหรอ สรุปซื้อ เอ็ก เอ็ม แปด มาทำไม ผมสลับเกาะครับ เอาว่ะ ทีมเรายังไม่แพ้เลยทุกคน โนหนึ่งนะครับ ทีมเราตอนนี้เหลือสามทีม เหลือกี่ทีม เหลือสามทีมใช่ไหม นะฮะ เหลือสามทีม มา เราเจอกับทีม ดีเหรอ ไม่มีคู่ต่อสู้แล้ว อ้าว ไม่มีคู่ต่อสู้แล้วไงต่อ <laughs> มันคือว่าไม่มีคู่ต่อสู้แล้วทุกคน แล้วไงต่ออะ แล้วไง แล้วฉันจะเลือกอะไรได้ไหม เหลือสองคน ไม่มีคู่ต่อสู้แล้ว นี่เราชนะแล้วเหรอ รอทีมอื่นแข่งกัน เรียบร้อย มันยังมีแข่งอีกรอบที่เจ็ด
First blood.
สวย
เตะวิ่งเลย
ไปซ้ายแล้วตัวหนึ่ง
โอเค
เข้าไปบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว สวยครับ
เป็นไงไหว
เออโหดมากทุกคน
ไม่รู้
อ๋อ นี่คือที่อัพปืน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ คลิปนี้นะครับ แต่ว่าน่าจะต้องใช้เยอะน่าดูแหละนะสำหรับการอัพปืนนะครับ เพราะว่าเห็นปืนไอ้ อะไรอะปืน เอ เค ใช้เยอะมากนะ เป็นพันเลยนะครับ เป็นพันเพชรเสียเป็นหมื่น นะครับ โอเค ก็เก็บสามสิบนะครับผม อันนี้ใช้เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่บอกนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นร้อยแหละนะ แต่ต้องก็ต้องไปนั่งเล่นกันนะครับ สรุปเป็นปืนฟรีอัพฟรีนะครับผมนะ เป็นปืนฟรีอัพฟรีเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผม มีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคุยได้เลยนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ชุดเทคมากนะครับผมนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ